การหาครน.โดยวิธีการตั้งหาร นะเรามาดูที่โจทย์กันนะครับ โจทย์ต้องการให้เราหาครน.ของจำนวนนับต่อไปนี้นะโดยวิธีการตั้งหารนะครับ ข้อ 1 โจทย์ให้มา 3 จำนวนนะครับคือ 15 45 และ 60 นะครับเรามาเขียนที่โจทย์กันเลยครับ 15 45 และ 60 นะเขียนเครื่องหมายหารสั้นลงไป นะครับอันดับแรกเลยนำแม่ 5 เข้าไปหารนะครับตัวที่เข้าไปหารจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะ นะครับจึงจะถูกกระบวนการของการหาครน.โดยวิธีการตั้งหารนะ5เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเข้าไปหารได้ นะ5คูณ3เป็น15นะครับ5คูณ9เป็น45 5คูณ12เป็น60นะครับ ต่อไปหารต่อนะแม่3ยังเข้าไปหารได้ลงตัวทุกจำนวนอยู่นะครับ นำแม่3เข้าไปหาร3คูณอะไรได้3 3คูณ1ได้3 3คูณอะไรได้9 3คูณ3ได้9นะ3คูณอะไรได้12 3คูณ4เป็น12นะครับ หมดเรียบร้อยนะขีดเส้นใต้2เส้นสีแดงนะครับ เรามาเขียนตอบดังนั้นกันนะครับ ดังนั้น ครน.ของ 15 45 และ 60 นะครับ คือเพราะนั้นตัวที่คูณนะครับจะต้องทั้งหมดเลยนะรวมผลหารด้วยนะครับ วงกลมสีแดงเอาไว้นะครับต่างจากการหาหรมนะ ครนเนี่ยเอาหมดนะครับหรมเอาเฉพาะตัวหาร นะเพราะนั้นนำตัวที่วงกลมทั้งหมดมาเขียนเลยครับ คือ 5 คูณ 3 คูณ 1 คูณ 3 คูณ 4 นะครับ ได้คำตอบเป็น เรามาหาคำตอบกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ นะ5คูณ3เป็น 15 นะครับ3คูณ4เป็น 12 นะครับ อันนี้ไม่ต้องคูณนะ เสร็จแล้วเราก็นำ15 กับ 12 มาคูณกัน นะครับ ไปคูณข้างนอกนะ เอา 15 ตั้งคูณกับ 12 นะครับ2คูณ5เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 นะครับ2คูณ1เป็น 2 2 ทดอีก 1 กลายเป็น 3 นะ คูณหลัก 10 เติม 0 1 ตัวนะครับ1คูณ5เป็น 5 ใช่ไหม1คูณ1ได้1นะเสร็จแล้วบวกกันครับ0บวก0เป็น 0 3บวก5เป็น 8 และ 1 นะเพราะนั้นคำตอบนะครับ คือ 180 นะลูก เพราะฉะนั้นเขียนคำตอบได้เลยครับ ครน.ของ 15 45 และ 60 คือ 180 นะครับ ตอบเป็นเลขไทยนะ เรียบร้อยครับ ข้อ 1 ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ โจทย์มี 3 จำนวนเหมือนกัน 44 66 และ 132 นะครับเขียนตัวเลขลงไป 44 66 แล้วก็ 132 นะอันดับแรกเลยนะถ้าเป็นเลขเหมือนกันอย่างนี้นะครับ แม่ 11 เข้าไปหารได้ลงตัว และ 11 ก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะครับ 11 คูณอะไรได้ 44 11 คูณ 4 ได้ 44 นะ 11 คูณอะไรได้ 66 11 คูณ 6 ได้ 66 นะครับ 11 คูณอะไรได้ 132 11 คูณ 12 ได้ 132 นะครับ ต่อไปนำแม่ 2 เข้าไปหารนะเพราะว่าทุกจำนวน เป็นเลขคู่หมดเลยนะครับ เอาแม่ 2 เข้าไปหาร 2 คูณอะไรได้ 4 2 คูณ 2 ได้ 4 นะครับ 2 คูณอะไรได้ 6 2 คูณ 3 ได้ 6 นะ2 คูณอะไรได้ 12 2 คูณ 6 เป็น 12 นะครับ ต่อไปเรานำแม่ 2 เข้าไปหารได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ การหาครน.นะขอให้มีตัวหารมากกว่า 1 ตัวนะครับ สามารถเข้าไปหารได้ นะนำแม่ 2 เข้าไปหาร นะนำแม่ 2 เข้าไปหารเลยนะครับ2คูณ1เป็น2ใช่ไหมเพราะว่า2หาร2ได้1นะครับ ต่อไป3หารไม่ได้ก็ใส่เลข3ไปแทนนี่แหละนะครับ2คูณอะไรได้6 2คูณ3เป็น6นะครับ ยังเหลือ3 2ตัวนะครับเราก็นำแม่3เข้าไปหารเพื่อกำจัดมันทิ้งซะ นะ ต่อไปเหลือแม่3อีกตัวหนึ่งนะครับ3หาร1ไม่ได้นะใส่1ลงไปนะครับ3คูณ1ได้3เพราะฉะนั้นเขียน1หมดเลยนะขีดเส้นใต้สีแดง2เส้น วงกลมล้อมรอบทุกจำนวนเลยนะครับ นี่ทุกจำนวนเลยเดี๋ยวเราต้องมาหาคำตอบว่าครน.เท่าไหร่นะ เขียนดังนั้นเลยครับ ดังนั้น ครน.ของ 44 66 และ 132 คือ ทีนี้เลข1ไม่ต้องเขียนแล้วนะครับเพราะว่า คูณ ได้เท่าเดิมนะไม่ต้องเขียนนะครับ มี11คูณ2คูณ2คูณ3นะครับ เพราะฉะนั้นผลคูณของเราคือ11คูณ2ได้22ใช่ไหม22คูณ2เป็น44ใช่ไหมครับทีนี้นำ44คูณ3ดูซิได้เท่าไหร่นะนั่นแหละคือคำตอบ3คูณ4เป็น12ใส่2ทด1 3คูณ4เป็น12 12ทดอีก1กลายเป็น13นะเพราะนั้นคำตอบของเราคือ132นะครับ เสร็จแล้วเราก็เขียนตอบเป็นเลขไทยเลยนะครับ ครน.ของ 44 66 และ132นะครับคือ132ครับ เรียบร้อยในข้อที่2นะเขียนก้อนเมฆสีฟ้าลงไปครับ โจทย์ในข้อที่3นะครับมี4จำนวนก็คือ9 18 27 และ36นะครับ เรามาเขียนกันเลย เรียบร้อยนะอันดับแรก เราก็นำแม่3เข้าไปหารเลยครับ นะเพราะ3เป็นจำนวนเฉพาะนะ3คูณอะไรได้9 3คูณ3ได้9นะครับ3คูณอะไรได้18 3คูณ6เป็น18นะ3คูณอะไรได้27 3คูณ9เป็น27นะครับ3คูณอะไรได้36 3คูณ12ได้36นะ ต่อไปนำแม่3เข้าไปหารอีกรอบหนึ่งนะครับ3คูณอะไรได้3 3คูณ1ได้3 3คูณอะไรได้6 3คูณ2เป็น6นะครับ3คูณ3เป็น9และ3คูณ4เป็น12นะอันดับต่อไปนะครับดูดีๆนะยังเหลือ2กับ4เนี่ยนำแม่2เข้าไปหารได้ นะไอ้1กับ3นี่รอดแล้วนะครับเพราะเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว นะ ต่อไปนำแม่2เข้าไปหาร นะครับ อะไรที่หารไม่ได้ใส่เลขเดิมนะครับเนี่ย1กับ3นี่ใส่เลขเดิม2คูณอะไรได้2ก็คือ2คูณ1นะครับ2คูณอะไรได้4 2คูณ2นะจบนะครับขีดเส้นใต้สีแดง2เส้น เรามาเขียนดังนั้นกันเลยนะครับ ดังนั้นครน.ของ 9 18 27 และ36คืออะไรบ้างเราไปดูกันครับ ตัวที่วงกลมก็คือทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวหารแล้วก็ทั้งคำตอบ นะเลข1ไม่ต้องเขียนนะครับลดขั้นตอนการคูณนะครับเพราะว่า1คูณอะไรก็ได้ตัวเดิมนะ มีเลขอะไรบ้าง มี3คูณ3คูณ2คูณ3คูณ2นะครับ ได้คำตอบเป็น108นะคูณกันแล้วได้108นะครับ เพราะนั้นเขียนตอบเป็นเลขไทยได้เลยครับครน.ของ 9 18 27 และ36คือ108ครับ นะเรียบร้อยในข้อที่3นะครับ ต่อไปในข้อที่4นะครับมี4จำนวนเหมือนกันนะมี18 36 42และ54นะครับเอาเขียนโจทย์ลงไปก่อนนะครับ18 36 42 54นะ เขียนหารสั้นลงไปนะครับนำแม่ 2 เข้าไปหารก่อนเลยนะเพราะเป็นจำนวนคู่ทั้งหมดนะครับ2คูณอะไรได้18ก็คือ2คูณ9นะครับ2คูณอะไรได้36 2คูณ18นะได้36นะครับ2เอาไปหาร42นะก็ได้21 2ไปหาร54ได้27นะครับ จำนวนต่อไปเราต้องนำแม่3เข้าไปหารนะครับ3คูณอะไรได้9 3คูณ3เป็น9 3คูณอะไรได้18 3คูณ6เป็น18นะ3คูณ7เป็น21และ3คูณ9เป็น27นะครับ อ้าวตอนนี้ เหลือ3จำนวนนะครับแม่3ยังเข้าไปหารได้ลงตัวเพราะฉะนั้นนำแม่3เข้าไปหารอีก1รอบ นะ3คูณ1ได้3 3คูณ2เป็น6นะครับต่อไปเขียน7เหมือนเดิมนะเพราะหารไม่ได้3คูณ3เป็น9นะเรียบร้อยขีดเส้นใต้2เส้นสีแดงครับ เรามาเขียนตอบเป็นดังนั้นนะครับดังนั้น ครน.ของ 18 36 42และ54นะ คือ นะครับคืออะไรบ้างเราวงกลมไว้ก่อน นี่วงกลมทั้งตัวหารแล้วก็ผลหารนะครับ หมดเลยนะ มีเลขอะไรเขียนล็อกลงไปครับมี2คูณ3คูณ3คูณ2คูณ7และคูณ3นะ1ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ เพราะนั้นผลลัพธ์ของเราก็คือ756นะลูกนะครับเรามาเขียนตอบเป็นเลขไทยกันนะครับเพราะนั้นเขียนตอบว่า ครน.ของ 9 18 21และ27นะครับ คือ756นั่นเอง